รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับอาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีประเด็นข่าวร้อนที่เกิดขึ้นหลากหลายเรื่องนะครับ สุดสัปดาห์ที่แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับที่มีการชุมนุมกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็ที่ท้องสนามหลวงซึ่งเราจะสัมภาษณ์ท่านรองศาสตราจารย์ดร.เจต โทนวนิกนะครับในช่วงที่2แต่ในช่วงแรกมาติดตามประเด็นข่าวเด็ดๆที่ผ่านมานะครับข่าวด่วนล่าสุดศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับอ่านคำพิพากษาในเรื่องของคุณวัฒนาเมืองสุขนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาความ สังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือกระทรวงพม.นะครับในสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตรในสมัยที่2ในนามของพรรคไทยรักไทยนะครับพร้อมทั้งนางสาววิรดาเมืองสุขบุตรสาวของคุณวัฒนาเมืองสุขนะครับและทีมทนายความได้เดินทางมารับฟังคำพิพากษาคดีทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทรในปีพ.ศ. 2548 นะครับซึ่งคดีนี้คุณวัฒนากับพวกเป็นจำเลยรวมทั้งสิ้น 14 นายนะครับล่าสุดนะครับในช่วงบ่าย ของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับศาลฎีกาพิพากษาจำคุกนายวัฒนาเมืองสุขนะครับ เป็นเวลา 99 ปีตามป.อาญามาตรา 148 โดยใช้อำนาจ โดยมิชอบข่มขืนใจเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์และประโยชน์โดยมิชอบนะครับเหลือจำคุกจริง 50 ปีครับขณะที่นายอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือเสี่ยเปียงนะครับนักธุรกิจค้าข้าวรายใหญ่ฐานให้การสนับสนุน 66 ปีเหลือจำคุกจริง 50 ปีกับนายอริสมันพงษ์เรืองรองจำคุก 4 ปีแต่ทั้งสองคนไม่ได้มาฟังคำพิพากษานะครับก็คงจะต้องออกหมายจับนะครับอย่างไรก็ตามต้องชดใช้เงินประมาณ 1,300 ล้านบาทนะครับและในขณะเดียวกันก็คุณวัฒนาเมืองสุขได้รับการประกันตัวออกไปน่าจะใช้เงินจำนวน 7 ล้านบาทประกันตัวออกไปนะครับและก็ต้องรอเวลาอีก 30 วันในการยื่นศาลอุทธรณ์นะครับนั่นก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับก็ ไม่น่าเชื่อนะครับก็เป็นคนเดียวนะครับที่ไปฟังคำพิพากษาครับ ในขณะเดียวกันมาดูข่าวคราวดีๆกันบ้างนะครับก็ถือว่ามติคณะรัฐมนตรีวันอังคารที่ผ่านมาถือว่าเป็นข่าวเฮทีเดียวนะครับก็มีวันหยุดเพิ่มอีก2วันก็คือวันที่19วันพฤหัสบดีถึงวันที่19และ20ซึ่งเป็นวันศุกร์นะครับแต่ก็ทอดยาวไปจนถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์วันที่19ถึงวันที่22พฤศจิกายนนะครับหยุดยาวทีเดียว4วัน แล้วก็เห็นชอบนะครับให้วันหยุดอีก หนึ่งช่วงก็คือวันที่10ถึง13วันที่10 11 12 13หยุดทีเดียว4วันเช่นเดียวกันนะครับก็คือเดือนธันวาคมก็ถือว่าเป็นการให้หยุดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการที่จะให้เรียกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านภาคการท่องเที่ยวซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นผู้เสนอก็เป็นมติเห็นชอบนะครับก็คงจะต้องมีการเดินทางกันพอสมควรทีเดียวนะครับ และขณะเดียวกันคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติแจกเงินที่เรียกว่าเป็นอนุมัติมาตรการคนละครึ่งแจกเงินจำนวน 3,000 บาทครับโดยให้ประชาชนทั่วไปจำนวน 10 ล้านคนและการเพิ่มวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย 1,500 บาทนะครับเพื่อที่ต้องการให้เกิดการบริโภคเน้นผู้ประกอบการ รายย่อยก็คือพ่อค้าแม่ค้าขายปลีกระดับล่างนะครับเน้นย้ำให้ทุกคนนั้นเข้าสู่ e-wallet QR code ให้ได้ทุกร้านร้านส้มตำร้านขายของร้านอาหารรัฐบาลจึงจะจ่ายตรงให้ได้โดยไม่ผ่านใครเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายเพิ่มกำลังซื้อลดค่าครองชีพเมื่อมีคนมาจับจ่ายใช้สอยพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยในตลาดก็จะมีเงินหมุนต่อยอดในระบบการซื้อขายต่อไปเรื่อยๆให้เกิดระบบการหมุนเวียนให้เกิดขึ้นไม่ได้สนับสนุนให้ผู้มีรายได้สูงแต่ประการใดนะครับ และก็อีกข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะครับมาดูถึงเรื่องของประเทศไทยได้รับชื่อเสียงเมืองไทยเนื้อหอมทีเดียวนะครับจาก agoda.com นะครับบอกว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยคนที่ชอบมาเที่ยวมากที่สุดเลยก็ติดอันดับ2นะครับประเทศแรกก็คือประเทศไต้หวันประเทศไทยอันดับ2และประเทศญี่ปุ่นอันดับ3เป็นจุดหมายปลายทางที่คนค้นหามากที่สุดเลยเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อมีการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 หลายประเทศก็เริ่มทุเลาลงนะครับอีกทั้งข้อจำกัดในการเดินทางต่างๆน่านฟ้าก็ไม่ได้เปิดให้มีการท่องเที่ยวนะครับอย่างไรก็ตามครับประเทศไทยนั้นเนี่ยเอาชนะแชมป์เก่าในปี 2019 ได้อย่างประเทศไทยซึ่งปีนี้อยู่ในอันดับ 2 ตามด้วยญี่ปุ่นเวียดนามเกาหลีใต้สหรัฐอเมริกาออสเตรเลียฮ่องกงมาเลเซียและอินโดนีเซียปิดท้าย 10 อันดับแรกนะครับและประเทศไทยนั้นเนี่ยก็ถือว่าต้องกักตัวอยู่กับบ้านหลังจากกักตัวอยู่กับบ้านเป็นเวลานานทีเดียวนะครับไม่ได้ไปเที่ยวมาไหนหลายเดือนผู้คนต้องการ ที่จะมาเที่ยวในเมืองไทยมากที่สุดก็น่าจะเป็นคนจีนคนญี่ปุ่นและก็เป็นคนเกาหลีใต้นะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะท่องเที่ยวภูเขาและทะเลและก็จากส่วนใหญ่มักจะไปเที่ยวที่หัวหินชะอำและก็ที่พัทยานะครับนั่นก็เป็นข่าวดีๆที่เราจะนำมาฝากกันเดี๋ยวเราไปติดตามสัมภาษณ์กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.เจต โทนวนิกนะครับซึ่งท่านเป็นอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. 2560 นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ ครับในช่วงนี้เราจะสัมภาษณ์ท่านอาจารย์เจต โทนวนิกนะครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์เจตครับ
สวัสดีครับท่านจันชยาครับ
ครับอาจารย์ครับก็อยากที่จะถอยหลังไปสัก ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเห็นอาจารย์ได้สัมภาษณ์หลากหลายรายการนะครับอยากจะฟังความคิดเห็นของท่านรองศาสตราจารย์ดร.เจต โทนวนิกนะครับซึ่งท่านเป็นอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญอาจารย์มองยังไงครับถึงการเคลื่อนไหวของทั้งเยาวชนปลดแอกกับในเรื่องของแนวร่วมของ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในช่วงที่ผ่านมาเพราะเขาพุ่งเป้าไปที่ว่า3นิ้วว่าอย่าคุกคามประชาชน ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็ต้องการให้ท่านนายกรัฐมนตรียุบสภาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนไหวไปในทิศทางนั้นเนี่ยกลับไปการพุ่งเป้าที่จะล้มล้างระบอบการปกครองอันที่เป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยอาจารย์มองยังไงครับอาจารย์ครับ
คือผมคิดอย่างนี้นะครับว่า จริงๆในสองข้อที่เขาพูดถึง เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
กับเรื่องของการยุบสภาหรือว่าให้พลเอกประยุทธ์ลาออกอะไรเนี่ย
อืม
ข้อแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเหตุเป็นผล นะครับ ถ้าหากว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีประเด็นปัญหาจริง
ครับ
มันก็คงจะต้องแก้ไขแหละและผมก็คิดว่ามันมีหลายเรื่องในรัฐธรรมนูญที่มันต้องแก้ไข
ครับ
เพียงแต่ว่ามันจำเป็นต้องแก้ไขโดยใช้สสรไหม ผมเนี่ยพูดอยู่หลายวาระนะครับว่า
ครับ
ให้มีสสรเถอะแต่ถ้าถามจริงๆถ้าเลือกได้เนี่ยครับผมก็จะเลือกไม่ให้มีสสรเพราะอะไร
อืม ครับผม
เพราะว่าสสรเนี่ยสิ้นเปลือง
ครับ
ใช้ระยะเวลามากนะครับและก็ไม่แน่ใจว่ามันจะก่อให้เกิด ผลกระทบในทางลบอีกรอบหนึ่งเป็นความขัดแย้งทางความคิดอีกครั้งหนึ่งไหม
อืม ครับผม
แต่เหตุที่ผมบอกว่าไปสสรเถอะอะไหนๆก็ไหนๆเพราะว่าไม่งั้นไม่จบครับ
อืม
เนื่องจากว่าถ้าเกิดเป็นการแก้ไขในสภา บรรดาผู้เคลื่อนไหวก็จะบอกว่าเอาอีกแล้วสภาก็สวมาจากไหนล่ะ
อืม อืม
รัฐบาลมาจากไหนล่ะ
อืม
ก็เผด็จการและรัฐธรรมนูญก็ยังเป็นหัวจั่วขึ้นมารัฐธรรมนูญฉบับ 2560 แก้ไขเพิ่มเติม
ครับ
ก็รัฐธรรมนูญเผด็จการ
อืม
ก็เผด็จการนั้นก็มันจะไม่จบผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเสียเงินบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วให้มีสสรนะมันก็ไม่นิดหน่อยนะโทษมันเสียเงินเยอะแหละ
เป็นก็
แล้วก็ ให้มีสสรขึ้นมานะครับแต่ถ้าแก้ปัญหาบ้านเมืองแล้วมันเดินหน้ากันต่อไปได้มันไม่ย้อนหลังถอยถอยไปไปมามาเนี่ยนะครับ
ก็ ครับ
ผมคิดว่าเอามีสสรก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยผมคิดว่ามันพอมีเหตุมีผล
ครับ
แต่เรื่องให้ยุบสภาให้ลาออกในตอนนี้เนี่ยผมว่าไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลเท่าไหร่
มันเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าถ้าเกิดลาออกตอนนี้แล้วยังไงต่อถ้ายุบสภาเนี่ยมันก็กลับไปใช้รัฐธรรมนูญเดิมถูกไหมครับบ้านเมืองยิ่งวุ่นวายภาวะเศรษฐกิจแบบนี้โควิดจะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ถูกไหมครับ
ใช่ อืมอืม
ส่วนเรื่องคุกคามเนี่ยผมคิดว่าชักงงๆ ว่าตกลงใครคุกคามใคร
อ่า
ไม่รู้เลยว่าเดิมทีเนี่ยผู้ชุมนุมอธิบายเราก็พอฟังได้ว่ามันอาจจะมีบ้างที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย อาจจะมีบางส่วนรู้เท่าไม่ถึงการ
ครับ
อาจจะมีบางส่วนหนักข้อไปบ้าง
อืม
อาจจะมีบางส่วนเนี่ยไปคิดว่าบรรดาผู้เคลื่อนไหวผู้ชุมนุมเนื่องจากว่าอาจจะประกอบด้วยหลายกลุ่ม
ครับ
มีความสุ่มเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในบ้านในเมืองหรือว่าบางกลุ่มพูดไปถึงขั้นอาจจะไปกระตุ้นยุยงให้เกิดความกระด้างกระเดื่องขึ้นในหมู่ชนเนี่ยนะครับ
อืม ครับผม
ผมคิดว่าอันนั้นเนี่ยมันก็อาจจะแรงไปบ้างมีบ้าง
ฮะ
มีสิ่งที่มองได้ว่าเป็นการคุกคามนั้นพอเป็นไปได้
แต่ดูจากภาพ
แต่พอผ่านวันที่19 20มาแล้วเนี่ยตกลงคนเลยงงๆเลยว่าใครคุกคามใครนะ
ใช่ครับเพราะดูจากภาพ
แล้วก็ ใช่
พอดูจากภาพแล้วเนี่ยผมก็ไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่คุกคามประชาชนเลยและก็เป็นภาพที่เรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดนะครับอาจารย์ดูแล้วเนี่ยทั้งไม่ว่าจะเป็นขออนุญาตเอ่ยนามคุณไม้ก็ดีคุณรุ้งก็ดีบรรดาประชาชนที่เข้าไปเนี่ย
ครับ
คุกคามพังรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็พังรั้วเข้าท้องสนามหลวงเนี่ยใครคุกคามใครเนี่ยมันก็ต้องเห็น
เนี่ยอันนี้ผมถึงได้บอก
ภาพ ครับ
อาจารย์ว่าตกลงตอนนี้คนกำลังงงๆและทีนี้ไอ้สองข้อไม่ที่เขาจะไม่เอาเนี่ยครับ
อืม
คือไม่ให้มีปฏิวัติรัฐประหาร ไม่ให้มีรัฐบาลแห่งชาติผมคิดว่าอันนี้ไม่มีใครทำตอนนี้นะครับคงไม่มีอะไรแบบนั้น
แน่นอนครับ ครับผม
แต่ข้อที่ ผมคิดว่าสังคมไทยมีความรู้สึกว่าน่าเสียดาย ก็คือความฝันที่บอกว่าจะให้มีระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ
ครับ
อันดับแรกที่มันไปทำให้เกิดความน่าเสียดายที่ประชาชนคนไทยตอนแรกก็มองว่าเราน่าจะช่วยกันทำให้ประชาธิปไตยนะครับอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญของเราเนี่ยเข้มแข็งขึ้นมาได้ด้วยกัน
อืม
แต่พอมีเหตุการณ์10 สิงหาคมเนี่ยนะครับ
ครับ นั่นแหละฮะ
คือข้อเสนอ10ข้อยังพอทำเนา
อืม
แต่อารัมภบทไปสู่ข้อเสนอ10ข้อนั้นมันจาบจ้วงล่วงเกิน
อืม
คนก็คิดว่าก็คงจะมีแค่นั้นแล้วก็เพลาลงแล้วก็ไม่มีอีกแล้ว แต่ปรากฏว่าวันที่19 20ไปไกลมาก
มันเลยเถิดละ
ไอ้สิ่งที่บอกว่าอยากจะให้มีระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญอันเป็นความฝันที่จะมาปรับแต่งสู่ความจริงร่วมกันเนี่ย
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่แล้ว
อืม
มันไม่ใช่เป็นเรื่องของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขละ
มันเป็นอีกความคิดหนึ่งละ
มันไปไกลเกินไปกว่านั้นและ
อืม
สมมุตินะว่าเอาละเราให้ความเป็นธรรมว่าท่านอาจจะไม่ได้คิดถึงขั้นจะล้มเจ้าหรือว่าจะล้มระบอบจะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
แต่ท่านไปไกลถึงขั้นจะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
อืมอืมอันนี้น่ากลัวฮะ
ไปไกลถึงขั้นกำหนดว่าองค์พระมหากษัตริย์ ควรจะดำรงพระชนอย่างนั้นดำรงพระองค์อย่างนี้เนี่ยนะครับ
อืม
อันนั้นมันก้าวล่วงละ
ถูกต้องฮะ
มันไม่ได้อยู่ในการปรับแต่งระบบร่วมกัน
ครับ
ไม่ได้อยู่ในการปฏิรูประบอบไปด้วยกันแต่มันไปไกลเกินกว่าที่พื้นที่ของสังคมจะรองรับได้ละ
ครับครับ ครับแต่ตอนนี้ขณะนี้เนี่ยเท่าที่ผมก็ฟังติดตามเรื่องการอภิปรายเรื่องการขึ้นเวทีเนี่ย ก็ถูกแจ้งดำเนินคดีแล้วนะครับถึงเรื่องทั้ง รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ดีทั้งกรมศิลปากรก็ดีที่มีการปักหมุดที่ท้องสนามหลวงบุกรุกมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยก็รู้สึกว่าทั้งขออนุญาตเอ่ยนามนะครับทั้งคุณเพนคงเพนกวินทั้งคุณอานนท์ทั้งคุณรุ้งก็คุณไม้เนี่ยก็ถูกเรียกว่าถูกแจ้งความแล้วล่ะนะครับก็ไม่ทราบว่าถูกรวบตัวหรือยังเนี่ยนะฮะอาจารย์มองยังไงว่าการจะถูกดำเนินคดีไหมครับทั้ง3บรรดาแกนนำ16
ครับ
คนเนี่ยครับอาจารย์
คือผมคิดอย่างนี้ครับว่า ดูหมิ่นคือดูหมิ่นหมิ่นประมาทคือหมิ่นประมาท
อืม
เราจะไปดูหมิ่นใครไม่ได้เราจะไปหมิ่นประมาทใครไม่ได้
ถูกต้องฮะ
ถ้าเราดูหมิ่นใครก็ตามก็เป็นความผิดเราไปหมิ่นประมาทใครก็แล้วแต่ก็เป็นความผิด เพราะฉะนั้นการกระทำของบรรดาผู้เคลื่อนไหวผู้ชุมนุม ถ้าเป็นการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทผู้หนึ่งผู้ใดไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไป
ครับ อืม
หรือจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือจะเป็นพระมหากษัตริย์ก็ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมาย
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องย้อนกลับมาดูตรงนี้ครับว่าเอาละไม่รู้ละว่าจะ112หรือจะ326 328อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นกฎหมายว่าด้วยการหมิ่นประมาททั้งสิ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่เนื้อของสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมีการกระทำผิดในลักษณะดูหมิ่นหมิ่นประมาทคนเกิดขึ้น
อืม อืม
ท่านจะพูดอย่างนี้ไม่ได้หรอครับว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพของท่านท่านจะพูดอะไรเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์หรือจะพูดอะไรเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเกี่ยวกับใครก็ได้เพราะท่านอ้างเอาสิทธิและเสรีภาพของท่านไม่ได้หรอก
อืม
สิทธิและเสรีภาพมันมีข้อจำกัดของมันในตัวมัน
ครับ
นะครับเสรีภาพของคนคนหนึ่งย่อมถูกจำกัดโดยเสรีภาพของคนอีกคนหนึ่ง
ครับ อืม
สิทธิของคนคนหนึ่งย่อมต้องไม่ไปล่วงล้ำก้ำเกินสิทธิของคนอีกคนหนึ่ง
อืม
นะเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาในแง่นี้ไม่มีใครมีสิทธิหรือมีเสรีภาพในการจะไปดูหมิ่นหมิ่นประมาทใครครับ
ถูกต้องครับ
เมื่อท่านใช้สิทธิเสรีภาพไปในลักษณะนั้นมันขัดต่อบทบัญญัติแห่งกฎหมาย
ครับครับ
จะเป็นบทบัญญัติของกฎหมายมาตราไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็คือขัดก็ต้องดำเนินการไปตามนั้น
อืม ครับครับเอาละครับอาจารย์ทีนี้มา ผมฟังอาจารย์ชัดเจนมากเลยเนี่ยนะครับก็คือว่าเป็นการดูหมิ่นดูแคลนแล้วก็หมิ่นประมาททีนี้ขออนุญาตมาดูถึงเรื่องของการอภิปรายเรื่องของการ หกญัตตินี่นะครับในเรื่องร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ทราบว่าอาจารย์ได้ติดตามอย่างใกล้ชิดไหมครับถึงเรื่องของการวิวาทะซึ่งค่อนข้างดุเดือดพอสมควรทั้งสมาชิกวุฒิสภาทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยแล้วก็จบกันไปแล้วเมื่อในช่วงของเย็นวันพฤหัสบดีเนี่ยอาจารย์มองยังไงครับว่าจริงๆแล้วก็คงจะจบกันไปแล้วก็พิจารณากันในวาระที่หนึ่งเนี่ยอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงครับอาจารย์
ครับ คือผมคิดว่ามัน จริงๆมันก็มีอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลที่ฟังพอได้อยู่พอสมควรนะครับ
อืม
แต่ข้อน่าเสียดายก็คือว่าเรายังไม่พบทางออกร่วมกัน
<laughs>
คือพวกที่จะไปสสร
ครับ
ก็ยังไม่ได้บอกเลยครับว่าสสรจะเขียนอะไรยังไงบ้าง
ถูกต้องฮะ
นะครับและสสรจะใช้เวลานานแค่ไหน
อืม
จะใช้งบประมาณอย่างไร
อ่า
จะให้บรรดาพี่น้องประชาชนทั้งหลายมีส่วนร่วมในลักษณะไหนยังไม่ได้ฟังอะไรเลย
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนพวกที่จะไม่สสรพวกที่จะแก้ในสภา
อืม
ก็อาจจะพูดมาบ้างว่าเอาเรื่องนั้นมาสิครับเอาเรื่องนี้มาสิครับเอาโน่นเรื่องมาสิครับ
อืมอืม
แต่ก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าถ้าเอาเรื่องเหล่านั้นมาเนี่ยแล้วจะต้องทำยังไง
ฮะ
แล้วจะไปสู่ทิศไหนทางใดร่วมกันถูกไหม
ใช่ครับ
ส่วนพวกที่บอกไม่เอาอะไรสักอย่างเลยเนี่ยนะครับ
ถูกต้องฮะ
ยังไงก็ตามเนี่ยก็ต้อง รัฐบาลไปก่อน
อืม
ยังไงก็ตามเนี่ยต้องสภาเนี่ยต้องมีความเปลี่ยนแปลง
อืม
ไอ้นั่นก็พูดกันยากละ
อืม
นะท้ายที่สุดคือพวกที่บอกว่าไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างดีอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้นี่ก็คุยกันลำบากหน่อยเพราะฉะนั้นยังไม่เห็นเลยครับว่ามวลรวมของสิ่งที่จะทำให้เราเดินไปด้วยกันได้จากสภาเนี่ยมันคืออะไร
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องทำก็จะต้องทำประชามติอีกการจะทำประชามติอีกก็ต้องใช้เม็ดเงินอาจจะเป็นหลักหมื่นล้านก็เป็นได้ที่จริงแล้วผมก็ยังไม่เห็นเนื้อหาสาระเลยนะครับว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนอย่างไรแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็กลุ่มที่เยาวชนปลดแอกก็ยังไม่มีการชุมนุมที่หน้า
หน้าสภา
หน้าสภาเนี่ยก็ยังไม่เห็นความชัดเจนเลยว่าต้องการอะไร
ครับ
อาจารย์เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่ตรงไหนยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ผมว่ามันก็ยังพอมีให้เห็นอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะริบหรี่อยู่หน่อย
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าหากว่าพันธสัญญาในสภาเป็นสิ่งที่ สามารถจะก่อเกิดมีได้
ครับ
และในสภาทำกันมาให้ชัดว่าจะแก้ปัญหาบ้านเมืองตอนนี้อย่างไร
ครับผม
ถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญถ้าจะเอาแบบมีสสรเนื้อหาที่จะไปแก้จะเป็นอย่างไร
อืม
ค่าใช้จ่ายเป็นแบบไหนระยะเวลาเท่าไหร่ประชาชนจะมีส่วนร่วมในลักษณะใดเนี่ยผมคิดว่าอันนี้มันพอคุยกันได้
อืม ครับ
ถ้าจะไม่เอาสสรจะเอารายมาตราบอกเขาเลยครับ
อืม
ว่ารายมาตรานั้นจะถูกหยิบยกมาเมื่อนี้
ถูกต้อง
รายมาตรานี้จะถูกหยิบยกมาเมื่อนั้นถ้าเป็นแบบนี้ได้เนี่ยนะครับหาทางออกร่วมกันได้แสงสว่างพอจะริบหรี่แล้วก็พอจะเพิ่มความสว่างขึ้นมาเรื่อยๆแต่ถ้าจะใช้วิธียื้อซื้อเวลาคุยกันอภิปรายกันดูเสมือนหนึ่งว่าจะเป็นการแก้ปัญหาแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืมอืมอืม อืม
ผมว่าแบบนี้มันจะไปทำให้ กำลังของผู้ชุมนุมที่ผมเชื่อว่าณวันนี้อ่อนแรงลงไปเนี่ยนะครับ
แน่นอนครับ
มันแข็งขึ้นมาอีกมันปะทุขึ้นมาได้
อืม อืม
และมันจะลุกลามไปอีกคำรบหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าเสียดายวันนี้สภาต้องจัดการแก้ปัญหาให้ได้
ครับครับคำถามสุดท้ายอาจารย์ครับในขณะเดียวกันกลุ่มไทยภักดีเนี่ยยื่นรายชื่อเนี่ยนะครับคนของ คุณหมอวรงค์เนี่ยนะครับ 130,000 ชื่อเนี่ยคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยแล้วก็จะส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยอาจารย์มองยังไงครับตรงนี้ครับ
ผมคิดว่ากลุ่มไทยภักดีก็เป็นตัวแทนของคนไทยอีกชุดหนึ่ง
ถูกต้องฮะ
ที่มองว่าเอ้ารัฐธรรมนูญเพิ่งใช้มา2 ปียังไม่ถึงเลย นะครับ
ฮะ
จะเอายังไงเนี่ย
อืม
จะเอามาแก้กันอีกแล้ว
อืม
นะครับ ทำยังไงถึงจะทำให้การใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นไปโดยสร้างสรรค์
ถูกต้องครับ
พยายามปรับแต่งการใช้ก่
อืม
อนที่จะไปบอกว่าต้องแก้ตะพึดตะพือ นะครับมันเพิ่งมา 2-3 ปีแก้อีกไปอีกปี2
ถูกต้อง อืม
ปีแก้กันใหม่ไปอีก
อืม
5-6 ปีก็รื้อแล้วก็ทำกันอีกเมื่อไหร่เราจะได้รัฐธรรมนูญที่ประชาชนสามารถทำความเข้าใจได้ครับว่ามันคืออะไร
อืม ถูกต้องครับเห็นด้วยเลยครับ
เปลี่ยนกันบ่อยแก้กันประจำนะเพราะฉะนั้นผมว่ากลุ่มไทยภักดีก็เป็นตัวแทนประชาชนกลุ่มนี้แล้วว่าไม่เอาดีกว่าพอเหอะและผมเชื่อว่า
อืม อืม
130,000 เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่นี้หรอกมันคงจะมีมากขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเขาหยุดที่แค่นี้เพื่อจะนำเสนอตัวเลขแค่นั้นเอง
ครับ
นะ
ครับ
เราลองคิดดูว่าทั้งหมดเนี่ยถ้าเดินไปในทิศหนึ่งทางใดด้วยกันได้
อืม
มันน่าจะแก้ปัญหาบ้านเมืองได้
อืมอืมอืมก็หวังว่าคงจะมีทางออกคงจะไม่ถึงทางตันแล้วก็เกรงกันนะครับว่า ทั้งในสภาผู้แทนราษฎรในที่ประชุมรัฐสภาก็ยังไม่เห็นทางที่จะ มากลัวจะบานปลายนะครับแล้วก็ไม่อยากให้ชาติบ้านเมืองจะต้องเสียหายไปมากกว่านี้นะครับอาจารย์ครับก็
ใช่ครับผม
ขอบพระคุณท่านอาจารย์เจตโทนวนิกอย่างมากเลยนะครับความคิดเห็นของอาจารย์ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากครับขอบพระคุณท่านอาจารย์มากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับท่าน
สวัสดีครับ
ครับท่านรองศาสตราจารย์ดรเจตโทนวนิกนะครับก็มีประเด็นที่น่าสำคัญอย่างมากมายทีเดียวก็ ไม่อยากให้ชาติบ้านเมืองต้องเสียหายนะครับเพราะว่าเราก็ยังเจอโควิด -19 อยู่ยังวิกฤตเรื่องเศรษฐกิจอยู่ เรื่องปัญหาการบ้านการเมืองกันอยู่อยากให้ประชาชนนั้นตรึกตรองกันให้ดีๆนะครับว่าเราต้องเดินหน้าในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้ไปสู่ความสงบสุขอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะครับมาติดตามข่าวคราวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะครับ บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BEM นะครับก็รับมอบเกียรติบัตรโครงการโรงงานสีขาวจาก กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และจังหวัด นนทบุรีนะครับโดยมีนายชัชพรตรีวิมลผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการเป็นผู้แทนรับมอบจากนายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี BEM ให้ความสำคัญกับปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการโดยมุ่งหวังให้องค์กรเป็นสถานประกอบการปลอดยาเสพติดทุกชนิดรวมถึงมีความมุ่งหวังที่จะให้พนักงานผู้รับเหมามีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับสามารถดำรงชีวิตให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและครอบครัวและสังคมจากการดำเนินการดังกล่าวทำให้ BEM ได้รับเกียรติบัตรประเภทธุรกิจรถไฟฟ้าพื้นที่โครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายเฉลิมรัชธรรมสายสีม่วงนะครับที่มีระบบการจัดการด้านยาเสพติดในสถานประกอบการกิจการตามโครงการโรงงานสีขาวระดับที่ 1 ณ โรงแรมเวสเกตเรสซิเดนต์เมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าบริษัท BEM ทางด่วนรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนนั้นได้รับถือว่าเป็นเกียรติยศเกียรติศักดิ์นะครับในเรื่องของโครงการรถไฟฟ้าสีขาวครับเอาละครับวันนี้อาทิตย์ข่าวเด็ดกับไชยายิ้มเท่านี้ก่อนนะครับพบกับผมใหม่วันอาทิตย์หน้าวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ